ครับก็สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมจะ มาเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับการ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดีนะครับแต่เป็นเรื่องเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ จะมาเล่า ประวัตินะครับ ของยาหม่องนะครับ ยาหม่องเขียวนี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็น้ำมันเลียงผานะครับแพ็คนี้นะครับ แล้วก็เงินจำนวนนี้นะครับ ประมาณ50กว่าบาทนะครับ ว่ามันความเป็นมามันเป็นอย่างไรนะครับผม ก็คือ แต่ก่อนเนาะผมเป็นรปภ.อยู่ที่บริษัทกาดฟอสนะครับ คือผม เวลาผมเป็นรปภ.เนี่ยเขาจะ มีของมาให้ เป็นพวก M100 อย่างเงี้ยครับกาแฟอย่างเงี้ยครับ M150 เนี่ยครับกระทิงแดงคาราบาวนะครับ มันก็จะมีเยอะมากเลยนะครับแบบมันเยอะครับ เก็บ ไม่ผมก็ไม่ค่อยกินเนาะ M100 กาแฟผมไม่กินไง ผมก็เอามาผมก็ เอามาใส่ตู้ไว้ พอผมใส่ตู้ไว้ ทีละขวดทีละขวด วันละขวด2ขวด M100 กาแฟมันก็เริ่มเยอะขึ้นทีนี้ครับ ทีนี้ผมก็เลย คิดว่าจะเอา M100 พวกนี้ไปทำอะไรดีเนาะ ผมก็เลย ผมคิดว่ามันต้องทำประโยชน์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ กับ M100 พวกนี้ผมคิดว่ามันน่าจะได้ประโยชน์แหละ เก็บไว้นะครับ จนเก็บไว้จนประมาณได้ประมาณสัก ก็เยอะพอสมควรนะครับประมาณ60ประมาณกี่ขวดอะ ประมาณ30ขวดได้เนาะ มันเริ่มเต็มตู้แล้วผมก็เลยเอาใส่ถุงไปร้านค้า ไปขาย ได้เงินมา160บาท ครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากี่ขวดนะจำไม่ได้แล้วนานมากแล้วนะครับ ผมก็เลยคิดว่าผมจะทำ เงิน160บาทเนี่ย ให้มันเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับชีวิตผมนะครับ ผมจะลองเอาไปลงทุนดูว่ามันจะต่อยอดได้เท่าไหร่นะครับ ตอนแรกนะครับผมได้มา160บาทใช่ไหมครับ ผมก็ เอาไปซื้อตัวนี้นะครับยาหม่องนะครับตาแม่กุหลาบนะครับที่ท่าพระจันทร์นะครับ แพ็คหนึ่งมันแพ็คละ100แพ็คละ120บาท นะครับหรือ150บาทเนี่ยไม่แน่ใจ ตกขวดละ ตกขวด เขาขายปีกขวดละ15นะครับขายเป็นแพ็คแพ็คละ120ตกขวดละ10บาทน่าจะประมาณนี้ ผมก็ไปซื้อมาแพ็คหนึ่ง เงิน160บาทเนาะ แล้วผมก็เอายาหม่อง แบบเนี้ย ยาหม่องแม่กุหลาบน้ำมันเลียงผาเนี่ย แล้วผมก็ ก็คือรวมแล้วอ่ะอันเนี้ยได้แพ็คหนึ่ง120แล้วก็ตัวเนี้ยซื้อปีกมันขวดละ20 บาท120ก็ เงินเรามี160 บาท120 104 106เอาตัวนี้มา2 ขวดนะครับผม วันนั้นผมก็ วันหยุดรอพอไม่มีงานทำวันนั้นไม่มีเขาไม่ส่งงานมาให้ ผมเป็นสแปร์เนาะผมก็เลยเอายาหม่องเนี่ย แพ็คเนี่ย แพ็คสีเขียวๆเนี่ย ไปเดินขาย ทั้งหมดเลย ขายทั้งหมดมันได้300กว่าบาท พอได้300กว่าบาทเสร็จปุ๊บผมก็เลย เอาเงิน300กว่าบาทนั่นนะครับ มาซื้อเป็นของชุดนี้ นะครับ ชุดนี้ที่ซื้อมาเนี่ยราคามัน300กว่าบาท เนี่ยครับ รวมกับเงินตัวนี้ด้วยเนี่ยคือเป็น มันเริ่มต้นจากเงิน160 บาท นะครับ ผมกะว่าผมจะขายของชุดเนี้ยที่ผมลงทุนเนี่ย เงินที่ผมได้มาเนี่ยผมจะเอาไปสร้างกำแพงวัดแถวบ้านที่บ้านนะครับ ผมก็กะว่าจะสร้างกำแพงวัดเนี่ย นะเผื่อตายไปจะได้มีผลงานคุยกับยมทูตบ้างนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับอุดหนุนสั่งซื้อนะครับ อันนี้ขวดละ35 บาทนะครับ บอกต้นทุนไปแล้ว ผมขายปีกขวดละ35 บาท จะมีกำไรอยู่ที่ขวดละ เท่าไหร่อ่ะ35ซื้อมาขวดละมีกำไรขวดละ20 บาท ถ้าพี่สั่งกับผมวันนี้ก็3 ขวด 100นะครับ ใครที่ซื้อชุดนี้นะครับผมจะเอาไปทำบุญทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ขวดละ35 3 ขวด 100อันนี้ขวดละ40 บาทนะครับ นี่ขวดละ40 บาทเพราะว่าต้นทุนมันแพงกว่านะครับสำหรับ ยาหม่องน้ำนะครับผม สำหรับใครที่ซื้อนะครับผมก็จะเอาเงินส่วนนี้นะครับไปสร้างกำแพงวัดแต่เงินได้มาถ้าขายหมดนี้ก็น่าจะประมาณ600หรือ400ถ้าขายหมดนี่นะแบบขายปลีกกันนะผมว่ามันยังไม่พอหรอกถ้าผมขายหมดชุดนี้นะผมจะเอาเงิน600-700ที่ขายได้เนี่ย500-600เนี่ย จะเอาไปซื้อยาหม่องมาเพิ่มอีก นะครับเขาซื้อหมดเลยซื้อ600แหละแล้วผมก็จะใช้เวลาว่างที่ผมมีอยู่เวลาวันหยุดผมก็จะไปเดินขายทีละขวด2 ขวดไปเรื่อยไม่ขายรถนะขายราคาเต็มขายขวดละ35 บาทนี่แหละจะเดินขายทีละขวดละขวดเอาครับมันค่อยได้ราคาเต็มนะครับ ถ้าใครอยากร่วมบุญใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะครับ สำหรับชุดนี้เป็นยาหม่องทำบุญนะครับซื้อแล้วเงินของท่านจะถูกรวบรวม ไปสร้างกำแพงวัดนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วคือสร้างฝาหนึ่งอ่ะฝาหนึ่งประมาณ 4 คูณ 4 เมตรนะ กว้าง4 เมตรนะครับสูง2 เมตร 50ประมาณ2 เมตร 50ถึง3 เมตรเนี่ยมันอยู่ที่ 4,000 บาท ก็คือเราจะปั้นชุดเนี้ยให้ได้ 4,000 บาทก่อนนะครับ คือชุดแรกนี่เราจะสร้างได้เราจะสร้าง กำแพงคือบิ้งหนึ่งนะ ภาษาบ้านผมเรียกบิ้งหนึ่งก่อนนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ ลองสั่งซื้อเข้ามาครับ ครับผมก็ไม่มีอะไรบอกมากก็แจ้งให้ทราบเฉยๆครับเดี๋ยววันนี้ผมจะลองไปขายดูวันนี้เป็นวันหยุดผมจะ ในระหว่างที่รอทำงานบ่าย 2นะครับผมจะเอายาหม่องไปเดินขายดูครับว่าจะขายได้กี่ขวดกันครับผม